รู้ไหมครับว่ากล้องวงจรปิดที่สามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ IoT อื่นๆได้จะมีราคาค่อนข้างสูง แต่ตัวนี้ครับ WIOT1018 ก็สามารถทำได้เช่นกัน แต่ในราคาที่สบายกระเป๋ากว่าเยอะครับ เช่น เปิดประตูปุ๊บ กล้องหันไปทางประตูปั๊บ เอาไว้เป็นยามเฝ้าประตู หรือจะประยุกต์ใช้กับตัวจับวัดน้ำหนักก็ได้นะครับ เช่น เมื่อมีคนมานั่งที่โซฟา ก็ให้กล้องของเราเปิดโหมด private แบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ นอกจากนี้ฟังก์ชันที่มีในกล้องแพงๆ อย่างเช่น ตรวจจับการเคลื่อนไหวเฉพาะมนุษย์ ก็ยังมีในกล้องวงจรปิดตัวนี้ครับ น้องหมาหรือใบไม้ ผ่านกล้อง กล้องก็จะรู้ว่าไม่ใช่มนุษย์ แต่ถ้ามนุษย์เดินผ่าน กล้องก็จะตรวจจับทันที แล้วถ้าเคยเป็นมนุษย์ล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน สามารถสื่อสารได้ 2 ทางเหมือนเราคุยโทรศัพท์ได้เลยนะครับ แล้วเรื่องของความคมชัดล่ะ ชัดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนเลยนะครับ ด้วยความละเอียด 1080p ที่เป็น 1080p จริงๆนะครับ สามารถเอาไปใช้งานได้ สามารถหันซ้าย หันขวา ก้มลง หรือว่าเงยขึ้นได้อย่างอิสระครับ ถ้าสนใจกล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับ ก็ไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Watashi เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ